สวัสดีค่ะ ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนนี่คือ อ่า บัลลังก์ทับทิมนะคะ เป็นไม้ในตระกูลอโกนิมานะคะ เป็นไม้ที่ เลี้ยงเกิดยากมากค่ะ กว่าจะแตกได้กอสวยแบบนี้นะคะ เวลาบัลลังก์ทับทิมนะคะ ชอบตรงที่เวลาเขา อ่า กระทบแสงนะคะ ตรงกระดูกเขาอะ ตรงช่วงนี้ค่ะ เหมือนเขาเรืองแสงได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งถ่ายตอนคืนนะ ถ่ายแบบใช้แฟลชนะ สวยมากๆค่ะทุกคน สวย นี่ กำลังสวยนะคะ เข้าหน้าฝน ดินที่ใช้ปลูกก็ดินทั่วไปเลยค่ะ อันนี้ เคยเห็นเขาผสมนะคะ เขาก็เอากาบมะพร้าวผสมดินปลูกอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปลูกลงไป แล้วก็นี่ มีใส่อะไรนะคะ ไอตัวเป็นเกล็ดๆนะคะ น่าจะเป็นเปลือกไข่ อันนี้เป็นพุ่มสวยมาก อืม จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรเนาะ นึกก่อน <laughs> จำชื่อไม่ได้จริงๆค่ะ นึกไม่ออก มีแต่พุ่มสวยๆนะคะทุกคน อะโคนิมาน่าเลี้ยงเหมือนกันนะคะ ดูดิเวลาเขาแตกพุ่มอ่ะ เขาจะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็พุ่มใหญ่มาก โอ้ เดี๋ยวมีตังจะมา มาซื้อเขา <laughs> ซื้อพุ่มอย่างนี้ไปเลยค่ะ ไปตั้งโชว์ที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นสุขสมใจปองค่ะ กำลังแตกนะคะ แตกลูก สุขสมใจปอง เดี๋ยวพามาดูอีก นี่ อันนี้บอนสีนะคะ บอนสี สีใบสีขาวสวยมากเลยค่ะ เป็นกอแตกต้นอวบๆเลยค่ะ อวบๆแบบนี้เลย อวบใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ มีชายชนด้วย นี่ไง อันนี้ชายชนลูกค้าซื้อมาจากเรานะคะ ตอนนั้นผ่าหัวสนุกสนานมาก ขาย แล้วก็มีฮกหลงเหมือนกันนะคะ ที่นี่ฮกหลง เลี้ยงได้สวยเหมือนกัน ดูค่ะ ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ พอดีมีแต่ดงกระถางเลย ถ่ายกระถางนั้นให้ดูค่ะ สวย ข้างหลังน่าจะเป็นงาช้าง งาช้าง งาช้าง เอ่อ ไม่แคะไหม ไม่แน่ใจนะคะ เออ ปลูก ปลูกเป็นไอ้อย่างนี้ก็สวยดีนะคะ มีนกกระยางด้วย แล้วก็นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึก ก็สวยมาก คือที่ถ่ายอยากถ่ายมาให้ดูเพราะว่าอยากให้เป็น อ่า แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจที่เราจะปลูกไม้ต่อไปนะคะ เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ บางอย่างเราเลี้ยงอาจจะไม่สวย แต่บางอย่างเราอาจจะเลี้ยงสวยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูว่า เออ พอมันเป็นพุ่มสวยๆมันสวยนะ เราจะได้มีกำลังใจปลูกต่อนะคะ ว่า เออ อย่างน้อยเรามันมีหวังแหละว่าเราจะได้เห็นพุ่มกอสักครั้งหนึ่ง <laughs> บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย อ่า ถ่ายมาเป็นไอเดียให้ดูนะคะ เป็นไอเดียให้ดู มีเปลนอนตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ถุงเงินถุงทองต้นใหญ่มากค่ะ สูงมาก ดูมือ ดูมือแม่ เอ่อ ดูมือในคลิปนะคะ <laughs> ใหญ่มากๆ สูง เดี๋ยวพาไปอีกบ้านหลังหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนอยากให้ดูอันนี้ สวยมากๆค่ะ
เออ ม่วนค่ะ กล้วยก็ออกกล้วยก็ คุม
เนาะ ใหญ่เนาะ อู้สวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยทุกคนมันเป็นไม้ของแอดเองเลยนะคะ อันนี้ไม้ของแอดเองแต่ลูกค้าเลี้ยงได้สวยกว่าแอดอีกนะ โอ้ดูสวยมากๆทุกคนมีนะคะที่ที่ร้านเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู โอ้ อันนี้แอดตั้งชื่อไว้นะคะว่าเจริญสิรินะคะ อ่า จะมีกลุ่มคือคนที่แอดให้ไปก็คือว่าเป็นกลุ่มคนที่นามสกุลนี้หมดเลยค่ะ เจริญสิริ เนี่ยสวยมากๆ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ เจริญสิริ ดู เป็นลูกไม้แอดเองนะ นี่เห็นไหมลูกค้าขยายได้อีกแล้วเนี่ย สวยมากๆทุกคน อืม อันคือจังสิมีแต่คนมาถ่วงเนาะใหญ่
หืม
คือจังสิมีแต่คนมาถ่วงแล้วต้นนี้ไหมมันงามไหม
เออ
งามอีหลีเนี่ย
ได้หน้าโหเป็นหน้า
<laughs> ละออละออคลังเลยนี่ นี่โอ้สวยมากๆ ดูมือ <laughs> อันนี้มือใหญ่อันนี้ดีกว่านี่เอออย่างนี้มันจะได้ไม่บังใบไม้ ดูค่ะ <laughs> ใบใหญ่มากๆทุกคน สวยแล้วเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ สวยมากๆ ที่ร้านขยายไว้ได้หลายกระถางเลยค่ะ ถ้าใครสนใจทักมานะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวแปะไว้ให้ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรบ้างก็ไม่ไม่จำไม่ได้ละ อันนี้เพื่อนบ้านเราจริงๆค่ะ เราก็เลยมาได้ถ่ายให้ดู ดูอัญมณีอัญมณีแดงนะคะ อืม บัลลังก์ทับทิมอยู่ใน ในเนี่ยในซอกในหลืบ แต่ก่อนบัลลังก์ทับทิมที่นี่ เยอะมากๆนะคะ พอดีเขาขายแต่ก่อนเขาขายตอนที่ยังไม่เป็นกระแสแกปลูกไว้เยอะมาก เต็มนี่เลยนะคะ เต็มเป็นดงตรงนี้เลย แกขายแค่ต้นละยี่สิบบาทเองค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้แกก็เหลือแค่ไว้ปลูก ไว้ชมเองนะคะ เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะแล้ว แต่ ชอบอันนี้มากเลยนี่ โอ้สวยจริงๆเลย ดูแต่ละใบ มันก็จะมีความป้ายเลยนะคะ บางทีนะ อันตรงนี้จะป้ายชมพูเขียวนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแปะรูปให้ดูค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ของเราเองเรามีรูปเยอะแยะเลยค่ะ ฮกหลง อันนี้อยู่ในร่มเกินไปนะคะ ต้นจะสูงมากนะคะ ถ้าอยู่ในร่มเกินไปนะคะ นี่ต้นสูงยาว สูงมากๆค่ะทุกคน สูงใบยาว อันนี้น่าจะหัวแก่ อ่า อ่า ปีกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าต้นสูงยาวมาก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ สีเขาจะซีด ซีดง่ายนะคะ อืม สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหารูปมาให้ทุกคนดูก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ